สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพิ่นคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้มี สายไหม นะครับ พี่น้องไปขายอยู่หลังเวทีนะครับ นี่นะครับ ชุดละ40คะแนนนะครับ พี่น้อง
แต่งตัวกันเด้อ
สนจิตสนใจนะครับ เบิ่งซ่องจานร้อยได้นะครับเดี๋ยวจักหน่อยมื้อแลงเฮาสิไลฟ์สดขายนะครับ พี่น้องอยู่ที่หลังเวทีเลยนะครับ เอา
แต่งตัวก่อนสิเต้นไหม
ใช่ โอ้
พี่น้องถามหาหลายว่าเต้นในเบื้องแน่
พี่น้องตามหาหลายไว้คลิปเลี้ยว
บ่ได้เต้นแต่โดนแล้วว่าซั่น้
เต้น โอ
ก็เลยสิเต้นให้พี่น้องเบิ่งก่อน
นี่ครับ พี่น้องคิดฮอดดากจานร้อยแล้ว โอ้
เต้นก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ครับพี่น้องสนจิต
ถ้าบ่ได้โรตีแล้ว
ครับ สนจิตสนใจนะครับ พี่น้องหลังเวทีเดี๋ยวเฮาสิมีบริการไปฮอดที่เลยนะครับ พี่น้องครับ อยู่หลังเวทีนะครับโรตีสายไหมนะครับ พี่น้อง เพียง 40คะแนนเท่านั้น
ว่าสิเอาหรือว่าสิจังไดก่อน
นะครับ
เอารถคันนี้ว่าสิเอาหรือว่าสิหยัง เขาสิถามฮะ สิทาเอา ไม่ยังอยู่เนาะ
ครับ โอ้ขายดี เนาะแม่หรือว่าเป็นบางช่วงบ่
ขายดีนะ
โอ้ขายดีทุกมื้อเนาะ นี่โรตีสายไหม นะครับเป็นของที่ว่า ครับของแซ่บนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวสามารถกินได้นะครับแต่อันนี้เฮาสิไปขายอยู่หลังเวทีนะครับพี่น้อง FC สามารถซื้อกับพระเอกนางเอกได้เด้อบ่ว่าสิเป็นศิลปินดาวลูกไก่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรีค่อนไว้นะครับเพียง40คะแนนเท่านั้นนะครับ
หางเครื่องนั่นเด้อ
หางเคียงกันน้ำพร้อมนะครับ
เอาขนมปังมาบ่ก่อน
เหมาให้หางเคียงได้นะครับพี่น้องครับนี่ นะครับเดี๋ยวจังสิไปไล่สดขายในช่องจานร้อยนะครับพี่น้องครับ
มาแรงมาแรง
เมื่อแรงพ้อกันแท้แน่นอน นะครับพี่น้องทั้ง ศรีสะเกษ นะครับไปเบิ่งหมอลำน้ำกันเด้อ
ฮะ
ครับตอนนี้เขาก็ออกมาจากเส้นพุ่นแล้ว นะครับพี่น้อง
ผมสิไปจังได๋ก็รถคัน มาได้ มาได้เรื่องอะไร ไหน ของผม แม่ปูพอ
นี่
ที่มาได้ด้วยไหม ไม่ มันสิไป
ครับพี่น้องโรตีสายไหมนะครับแซ่บๆ จังหน่อยพอๆกันหลังเวทีแท้แน่นอนนะครับพี่น้องครับ นี่
หมายถึงว่าซื้อแป้งมาก็ต้องมาเฮ็ดอันนี้ใหม่บ่แม่
โอ้นี่
ว่ามันโดนเฮ็ดแผ่นใหม่จังซี่ติ
พี่น้องเราเฮ็ด สดๆให้พี่น้องเลย นะครับนี่ เตา
เอาสิของผมได้เท่าใดเอาซ้ำนั่นล่ะแม่เอาซ้ำแป้งมีนี่ล่ะ เนาะ มาลูกพี่ถ่ายคลิปเต้นในไฟก่อนโอ้ยรถคันนี้ไหมเพิ่นถอยเขานี่ได้บ่น้อง
ไป
จ้า ผมสิเดช ไปหน้าร้านซะเข้า
นี่นะครับ
ลูกพี่แล้วไป
โอเค
เต้นจังหวะก่อน
ได้มา
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
มื้อนี้คลิปจานร้อยคลิปเดียว นะครับพี่น้อง อากาศสดๆนะครับพี่น้องสนจิตสนใจนะครับเดี๋ยวจังหน่อยสิไลฟ์สด
เออเอานี้เลยครับ
ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
บอกก่อน
นะครับ นี่ครับ นี่เพิ่นมาซื้อ โอ้ยเพิ่นขายดีครับพี่น้อง จนบ่พอลูกค้าพุ่นละ ครับผู้ใดก็นั่นลูกค้านั่นก็แม่น ครับโรตีสายไหม
เดี๋ยวจะไปใส่เอฟเฟกต์ภาพเอาเนาะ
แม่น
พี่น้องว่ากินฮอดดากจานร้อยว่าสั่น
เออ
ก็เลยที่จัดให้ พอดีแม่เรากำลังเห็ดของอยู่นี่พอดีเลย
เอาพอดีอีกเฟี้ยวนึงอันนี้นะ อยู่ไหนจะร้อย หันหน้าใส่ทางกัน
เนี่ยมาอีกแล้วโอ้เป็นไงมาขายโรตี
แม่น
ขอไปเลยไงขอสิเต้นได้ไงเอ้ย
เออ อ่ะเดี๋ยว
เอาพ่อสักคนของเจ้า
นี่พี่น้อง นะครับ
เอาต่อมาเลยของเจ้า โรตีสายไหม ภาพสวยภาพสวย
นี่โอเคสดๆห่อนๆเลย
เจ้าผู้เห็นแม่ค้าป่ะ ขอเต้นบังเจ้า โอ้ย
คนขี่รถไกลไปกันมากกันสิงงแน่นอนไปน้องมีหยังเยอะใส่ชุดสีชมพูเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง
ไปเรื่อยๆเห็นยังก็จอดเต้นไปเรื่อยเฮ้า
แม่นเราเฮ็ดนี่ครับพี่น้อง สดๆเลย เมื่อนึงนี่ จนบ่ทันลูกค้าบ่ได้พี่น้องเนี่ย สุดยอดสุดยอด
ของเจ้าเหลือปะ
โอ้
ได้จะชุดละแม่
นี่
เราอีสาวว่าพอ เอาเลยครับเอาเลยให้ประกบเลยครับ
อันนี้ก็คือการ นวดแป้ง
อัน รถคันนั้นเพิ่นกระถาเอาได้หัน
<laughs>
กระถาโรตีกันได้พอน่ะ
นี่ครับนวดแป้ง
เพราะว่าสิเปลี่ยนปัดผลน้ำเจ้าน้ำมาหัน เจ้าบ่มีเขาเลย ลวงมาผีเลย
นึกว่าร้านมันจะไกลกันเด้
ปัดผลก่อนเริ่มเฮียแล้ว
นี่คือการนวดแป้ง นี่แหละครับ
โอ้ย
เพิ่นก็เฮ็ด ติดกับข้างทางเลยนะครับพี่น้อง นี่
ใส่ทับกันรวดแต่ก็ได้เปลี่ยนกันรวด เพื่อไปเห็นหน้าหนาเพื่อก่อนใส่สุดทับกันรวด
<laughs> ยายถอดออกจังนั้นนะเที่ยมีวิวงามๆกัน
แม่น
จวดรถตัว
มาแล้วเขาก็ไปเต้นอยู่สังหันอยู่ไหม
แม่น ว่าหมอลำเพชรลำเพิ่นไหมครับ
ฮะ หมอลำยังก่อน
เพชรลำเพิ่น
เพชรลำเพิ่น
แม่นหมอลำโกสมนี่แหละ ครับพี่น้อง
ปลาปตีแป้งใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง
แม่นนี่ใหม่ๆสดๆเลย
ประเทศไทยสดๆเลย สุดยอดเลย ว่าหันได้อยู่โกสุม21ชุดบ่พอ
21ชุดครับเลยมาเอาอีก
เลยมาเอาอีก29
ครับ
ให้มันเป็น50
50ชุดพอดี
ไปหลังเวทีเฮามาแรง
ตะกี้พ่อหางเคียงว่าพ่อนะครับพี่น้อง
แม่น
นี่
พ่อกับตามมาแต่พี่น้องซื้อ
แน่นครับ มาเบิ่งกันนวดแป้งวิธีทำพี่น้อง โอ้ เพื่อสิได้แต่ละผืนเนาะ โอ้
ได้แบบมัดผมเลย มาไปบอกอยู่นะอะไรล่ะ ฮะ อะไรก่อน แปด
นี่ครับ
ประมาณพอ 10 เดี๋ยวมัดจุ่มละ 10นะ
นี่ได้ชุดแล้วเนาะ
ฮะ
ได้ชุดแล้วพอเป็น
นี่ดิ พอจะได้ดิ
พอจะได้
คันเฮ็ดสองคนมาโดน
จ้า
ครับ
เดี๋ยวแม่ให้เพิ่นนำ พอแล้วเรามาจับ
โอ้ แสดงว่า
อันนั้นของหลวงพ่อบ่
อันนี้แซ่บนะครับพี่น้อง
ก็ได้เอา
เพิ่นก่อนว่าก็ได้
ได้ เอาจักชุด เอาจักชุดครับ เอาจักชุด ฮะ หกชุดนี่แม่
หกชุด
ได้แม่ เอาเฮ็ดไหมล่ะแม่
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ